สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ หรือว่ามิมี่แสงทองฟินแลนด์จ้า เตรียมตัวไปกาฬสินธุ์ค่ะ ไปกระต้าหอยสอบกระต้าหมาก ว้าย ผู้ชายแก้ผ้า <laughs> แบบ <laughs> อันนี้กระเป๋า จากร้านน้องกัน นี่นะคะ พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะ รถแดนเซอร์ไปบ่าย 2 นักร้องไปบ่าย 2 อันนี้เราออกเดินทางก่อน รถตู้นักดนตรี โซเฟอร์ เดี๋ยว กระตา โอเค Go to กาฬสินธุ์กันค่ะพี่น้องค่ะ พร้อมแล้วนะครับ <laughs> เอาแวะเติมน้ำมันก่อนนะจ๊ะ สองเสี่ยวเพิ่นหยอกกัน <laughs> เราอยู่ที่ ปตท. โพนทองอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ นี่วัดหยังคือเจดีย์ใหญ่แท้พี่น้อง ตอนนี้เราก็มาถึงงานแล้วนะคะ กำลังหาทางเข้าหลังเวทีอยู่ค่ะพี่น้อง ร้านค้าร้านขายเพิ่นก็เริ่มมาตั้งแล้ว เป็นมื้อแรกเด้อค่ะ อุ๊ย รถไต่ถัง บ่ได้พ้อแต่โดนแล้วเด้นี่ แต่สมัยเป็นอยู่ประถมพู้นเด้ หลายปีเติบ ได้ไปเที่ยวงานพุทไธสง ไปกับยาย บ่แม่นไปเที่ยวงาน ไปงานพี่น้อง ก็เลยได้เบิ่งรถไต่ถัง ตอนตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่สรพงษ์มา ตอนนั้นแหละ เป็นคือน้าเพิ่นแต่งงานได้เมียอยู่พุทไธสง ก็เลยได้ไปบ้านเพิ่น วันเถาะ ก็เลยได้ไปเบิ่ง ก็เลยได้เบิ่งรถไต่ถังนำเพิ่น ได้นั่งชิงช้าเทื่อแรกในชีวิต <laughs> ชิงช้าสวรรค์ ไปแล้วรถตู้ โอ้ หลังคามุมบ่เนาะ หวิดบ่เนาะเฮา หวิดอยู่ดอก หวิดอยู่ บันได มาถึงงานแล้วจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝนตกจ้า ฝนตกริน เวทีกะเพิ่นก็คุมเครื่องไว้อยู่เพิ่น เปียกหมดเลย <laughs> ยัง ลงจากรถไปได้หาหม่องเขาก็ยาก <laughs> พื้นที่แคบนะคะอยู่ในเมืองแต่ กะบ่กว้างเท่า ยโสเนาะยโสเพิ่นเป็นมีลานนะเพิ่นมีลานอเนกประสงค์ไว้
โอ้ย แคบกว่าเยอะแคบกว่าเยอะยโสเป็นลานกว้าง
อันนี้เป็นจัดในสถานที่ราชการนะมันก็เลยแบบบ่ค่อยมีพื้นที่เท่าใด และถ้าจัดงานอยู่ยโสเหมาะเลยแหละเพราะว่าเพิ่นมีพื้นที่กว้าง
มีโซนไง
อือฮึ ฝนตกลิ้นค่ะพี่น้องเฮ็ดจังได๋เนาะบัดนี้ <laughs> อันพวกแม่ค้าเพิ่นว่าโอ้ยมาฮอดอันคือสิเล่นได้มื้อแลงฝนตกว่าซั่นว่า
เดี๋ยวก็หยุด
ฝนเซาตอนใดก็เล่นตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวพาลงไปดู บรรยากาศน้องอีก <laughs> มาเที่ยวน้ำ <laughs> ถ่วงอยู่สาวหน่อยตกน้ำ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างล่างกันค่ะ เปียกหมดเลย โอ้ เออ อย่าเถียงกัน เถียงเอาอหย่างกันเนี่ย
แบ่งใส่ ชูชีเหลือแต่เขากินทั้งหนามันออกหมดล่ะ
เถียงให้กินเขาเป็นว่า
เอาขอจะป้อน
กินข้าวหลังเวทีจ้ะพี่น้อง แต่เสียงยังเป็นเสียงอย่างเราอื้อกระทึกคึกโคม กินข้าวหลังเวที ฝนกระตกบ่เซา ฝนตกริน รินอยู่เบิด แล้วตั้งแต่มาฮอด เฮ้ส่องอยู่ในรถฝนตกค่ะต้องเข้ามาอยู่ในรถการให้พี่พรส่องไฟให้ เล่นขึ้นรถหัน
เปียกเลยพี่น้อง
เด็กหน่อยเล่นขึ้นรถเก็บของเก็บลังขึ้นรถบัสมันบ่มีหม่องอยู่หลังเวทีก็ได้ ก็คือรอฝนอย่างเดียวนะคะแต่เกิดว่าฝนหยุดก็
เปียกทั้งหมด อยู่ใต้เวทีก็อันตรายมีไฟกับไฟเลย
ใช่ก็ต้องรอบอสอีกทีนึงนะคะ มาพากันหอยพอดีอันเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำกันมาขาออกมากำลังไม่ฝนแห้งว่าซั่น พี่พรก็ซื้อผ้าใบ <laughs> แล่นคุ้มหัวว่าฟ้าไปสนดอกอันพอดีเปิดรถไว้ให้ลูกอยู่รถผู้เดียวฝ่าวแล่นขึ้นมาจังได๋เปียกเบิดอัน เสื้อผ้าก็เปียกเบิดฝนแห้ง เทลงมาว่าซั่น แล้วเบิ่งรอเบิ่งสิเซาบ่เซาก็ เซาแล้วก็สิได้เมือบ่จัก โอ้ยมื้ออื่นจะเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย ตกอยู่แต่กาฬสินธุ์นี่แหล้วบ่ต้องไปยโส
เอาผ้าใบขึ้นเลยมืออื่น
โอ้ย ตายตาย เป็นแนวนี้ก็
ถ้าผ้าใบหลุมหลังคาเรามาก็พอดีคุมได้นี้
อัน ช่วงเปลี่ยนฤดูเนาะเปลี่ยนจากอันฤดูแบบ แม่เราเอิ้นอิหยังอัน แบ่งหนาวแบ่งร้อนจังซี้นะมันเหมือนพายุเข้าพอดี แบ่งร้อนแบ่งหนาวมันก็สิเป็นแบบนี้
ช่วงนี้ฝนห้ำดอกบัว
เป็นฝน แม่น ฝนห้ำก็ห้ำแฮงโพด <laughs> ห้ำก็ห้ำโพด
ฝนห้ำละเปียกเบิด
ล่มแล้วเด้บัดนี้ ล่มเหรอทางนอกล่มบือๆเลย พี่รู้ล่ม
เริ่มมีลมนิดๆมา
ล่ม มองหันน้องๆเก็บกระเป๋าแล่นขึ้นรถบัสไปแล้วนะคะ โอ้เฮ็ดจังได๋ล่ะพี่น้องจังไดก็ทอนจังได๋เท่าใดก็เท่านั้นแล้วเนาะ <laughs> รอเบิ่
แล้วรุ่นครับ
งบอสแล้วสิว่าจังได๋ลองดูนะคะ
ถ้าฝนหยุด เล่นได้เราก็เล่นได้
อ่าฮะ
ฝนหยุดก็ลุย
ฝนหยุดเฮาก็ลุยได้คือเก่านะคะ
หลังคาบ่มีโดมมันทีละครับบ่มีหมองอยู่
หลังคาบ่มีแต่ว่าตรงที่เพิ่นอันแสดงอยู่หั่นตรงที่บ่ลำก่อนเนี่ยอันมีหลังคาอยู่
อันนั้นโดมวัฒนธรรม
มีหลังคาอยู่โดมวัฒนธรรม
เดิน
บ่อันที่เนี่ยอันนั้นแม่พ่อเป็นหมอลำก่อนอยู่หม้องหั่นแหม
ใช่พอเดินโดมวัฒนธรรมโปงลาง
อ๋อแล้วแต่ว่าเวทีใหญ่เพิ่นก็เปิดบ่ได้คือกันเวทีกลางก็เปิดบ่ได้ทำพิธี
เวทีกลางเปิดยังไม่เปิดเลยไปเปิดใน
ไปเปิดอยู่ในอัน
เขาเรียกอะไรอ่ะ
อาคารโอท็อปบ่
อาคาร โอท็อปอาคารโอท็อปอ่ะ
อ๋อ เปิดอยู่ในอาคารโอท็อปพุ่น บ่ได้คือกัน จั่งใดก็ต้องรอเบิ่งสถานการณ์ฝนก่อนค่ะ
ผู้ว่าเพิ่นเปิดบางหันเพิ่นกำลังย่างหาเลือกไอ้ผ้าไหม เขาย่างก็ไปหาหมวกพอดี
มักพื้นใดเพิ่นสิผูกเอวเอาดอกเดียว <laughs> อยากได้พื้นใดเพิ่นเขาสิผูกเอวให้ดอกว่าซั่น
แต่เหมือนว่าแต่เราจ่ายเงิน
อันกำลังลงรองพื้นแล้วก็ลงแป้งแล้วมื้อนี้อยากเข้าห้องน้ำปวดท้องเข้าห้องน้ำก็เลยแล่นไปเข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก็ไกลพะโลอยู่คนละฟากฝั่ง แล่นมาจนเมื่อยว่าซั่นพญพ่อแล่นมาอั่นฟ้าวมาปิดรถ เพิ่นเปิดรถไว้มันบ่มีหม้องอยู่นะคะมันคือมันจืดแล้ว มันแฉะไปหมดแล้ว
เดี๋ยว
มืดแล้วนะคะ
ไอ
มีสีเขียวสีแหล่อยู่พี่น้องเอ้ยอยู่ในรถ
ไหน อินเวอร์เตอร์เรามาด้วยอยู่นะ
ไฟอันนั่นเพิ่นกับ
เดี๋ยวนะ
โอ้ยตะยานแท้แล้วเบิ่ง ไฟอันประดับเพิ่นไหม
ตัวนั้นไม่เป็นไรหรอก
พี่น้องอาจจะได้ดูหนังผีนะคะอาจจะได้ดูหนังผีนิดนึง
นะ
อาจจะได้ดูหนังผีนิดนึงนะคะ
นี่ขอไฟพ่อคืนลูก
เดี๋ยวพี่พรกำลัง หาวิธีโอ้ร้านค้าร้านขาย
เราลืมไปว่าอินเวอร์เตอร์มา
อันนี้เป็นมือแรกด้วยนี่ มือแรกเราก็มาเจอฝนด้วยกันเลยนะคะชุ่มฉ่ำไปด้วยกันเลย
โอเคครับ
เย็นชุ่มฉ่ำไปเลย โอ้เพิ่นได้ไฟมาให้น้ำโอ้มีหลายสีแท้ โอเคไฟแสงนีออนธรรมดานี่แหละจ้า โอ้เดี๋ยวพากันหลบในรถเปิด จะสิอยู่หม่องไหนเนาะพี่น้องเอ้ยไม่อยู่หม่องอยู่หม่องเศร้า
ใครนะ บิ๊กนะ
ใช่เหรอ บอดเหรอ
ใช่บิ๊กไหม เพราะว่าถ้าเดินเพราะว่าบิ๊กนั่นนะ บิ๊กคือใคร อ๋อว้ายผู้บ่าวเกาหลีบ้านอุดรเนาะที่เนี่ย
อ๋อน้องแบง ว่ามีหม่องอยู่น้องแบงค่ะ
พี่น้องฝนตกห้ามเอาเอื้อนไฟไว้ฝนตกห้ามซื้อๆแม่พี่น้อง
เอิญมาเอาฝนอยู่ทั้งรถก่อนน้องมันอยู่ทั้งรถก่อน
เบิกส่ง จนเปียก
รอเบิ่งสถานการณ์ก่อน ผู้บ่าวแบ่งนะคะเพิ่นมาโอ้ย
เจ็ดหน้าต่างบนนั้นนะ
เจ็บหน้าต่างมาติ
ไม่
เปียก เปียกเบิดเด่นพี่น้องเปียกเบิด เสร็จสกิน
เริ่มเบาแล้ว
ผู้บ่าวแบ่งผู้บ่าวแบ่งรอดูสถานการณ์ค่ะพี่น้องรอติดตามคลิปต่อไปนะคะว่าจะเป็นจังไดนะคะคลิปนี้เอาไว้สำนีสกอนพี่น้องค่ะเดี๋ยวรอเบิ่งสถานการณ์ฝนก็เล่นได้หรือบ่ได้เดี๋ยวพี่น้องก็สิ เห็นบอร์ดแจ้งในกลุ่มนะคะ
ไปเชื่อมชี้แจงทีนึงดอก
แล้วก็รอเบิ่งเดี๋ยวเราจะชี้แจงแถลงไขอีกนะคะให้พี่น้องได้ฟังสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะขออนุญาตทำการหลบฝนต่อไป <laughs> แต่งหน้า
ปัน
<laughs> นะคะ
ไฟซองบันกองไทยพี่น้อง
โอ้กองท้ายแล้วเนาะพุ่นนะเห็นเบิ่งไฟเห็นเบิ่งไฟ บุ้ย <laughs> นะคะพี่น้องลาไปแล้วนะคะพอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะพี่น้องเด้อ
อย่าถิ่มอย่าปากันด้วยค่ะพี่น้องค่ะอยู่น้ำกันไปโดนๆนะคะขอบคุณ FC บ้านแสงทองฟินแลนด์ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะคะพอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะพี่น้องหลบฝนต่อไปสวัสดีค่ะ
น้องมิกสวัสดีครับ FC กับลูก
สวัสดีครับ
ลูกชายกับเรายังไง
<laughs>